สวัสดีทุกคนกันได้นะคะชิบหายละ <laughs> เอาไปเขียก็สวัสดีทุกคนกันได้นะคะ วันนี้เราจะมาสอนสร้างเรือดำน้ำกันนะคะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่ Grasshopper Channel อีกแล้วด้วย ก็อยู่กับพี่แตนนั่นเอง โอเค เราพูดสลับกัน อะไรค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพี่ Grasshopper Channel นะคะ อยู่กับพี่แตนนั่นเอง วันนี้ก็เราจะมาสอนสร้างเรือดำน้ำกันนะคะ เป็นเรือดำน้ำนิรภัยเอาไว้หนีเวลาแบบมีภัยพิบัติกำลังเข้ามา แล้วก็นั่นแหละนะ เราเป็นเรือดำน้ำที่แบบเล็กๆนะคะ ประมาณนี้ นี่ <laughs> เรือดำน้ำแบบเล็กๆนะคะ เขาอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์จากคนคนหนึ่งที่เขาคิดขึ้นมาให้นะคะทุกคน เขาบอกว่าสอนสร้างเรือดำน้ำหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะ ใช่ใช่ แล้วก็จะไปลองสร้างกันเลย อันนี้ลองสร้างเขาไม่ได้ว่าสอนลองสร้างเรือดำน้ำหนีภัยพิบัติกันนะคะทุกคน ไป เราจะไปชมกันเลย อ่ะ ฝนตกอีกแล้ว นะคะ ทีนี้ก็มาอยู่ตรงส่วนของนะคะ เราก็ได้เตรียมมาเรียบร้อยละ ไอ้3อันเนี้ยเราจะให้ทุกคนเลือกนะคะว่าเราสีไหน แต่ว่าเราหยิบมาให้หมดก่อนเลยว่า เราอาจจะเลือกสีพวกนี้เอามาตกแต่งน่ารักน่ารักกันละกันเนาะ โอเค เราจะทำส่วนของลำตัวกันเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะให้วางตรงส่วนของโครงก่อน เอาข้างล่างนะคะเป็นสีนี้ สีแดง ไว้1 2 3 4 5 6 6นะคะ แล้วก็ห่างกันสัก3แล้วกัน ก็วางนี้วางที่4นะคะ วางที่6เหมือนกันเลย 1 2 3 4 5 6 นี่ เอา โอเค ปิดฝนละ เรียบร้อย ฝนตกตลอดเลย ช่วงนี้แปรปรวนเหมือนชีวิตจริงเลย ต่อไปนะคะ ก็วางส่วนนี้ข้างหลัง ปิดไปเลยตรงนี้ ข้างหน้านะคะ เอาไว้ทำอย่างนี้ มา อย่างนี้ด้วย โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ส่วนข้างล่างตรงที่เหยียบนะคะ เราจะทำอย่างนี้ วางไปเลย เราคิดว่ามันน่าจะสวยกว่านะคะ มันน่าจะโอเคมาก วางไปเลย นี่ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นส่วนของตรงไอ้ข้างหน้าดีไหมนะ เอาข้างหน้าก่อนละกัน ก็จะเป็นอย่างนี้ วางตรงกระจกก่อนเลย นี่ โอ้ย โอเค ก็ทุกคนไม่โอเคอะ เราก็ไม่ค่อยจะเก่งสร้างเท่าไหร่ แต่ก็ชอบสร้างมากๆ แล้วก็วางตรงส่วนนี้นะคะ ตรง มันจะดูโค้งๆหน่อย มันจะดูโอเคนะ โอเคแหละ โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะปิดอย่างนี้เลยก็ได้นะ อย่างนี้ก็สวยนะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลย สวยงาม อ่ะ เราจะเพิ่มอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคน เพิ่มเลยก็ได้ ถ้ามันโอเคกว่า โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหน้าก็เพิ่มหน่อยละกัน มันก็จะเป็นกระจกออกมาอย่างนี้เลย ข้างล่างก็ใส่อย่างนี้ไปเลย นะ ปิดติดตรงนี้ดีกว่า เรื่องมากจังเนาะ เป็นอย่างนี้ โอเค มันไม่ดูไม่เหมือนเรือดำน้ำหรอ <laughs> ต่อไปก็วางตรงส่วนของข้างนอกนะคะ ปิดไปเลย ไม่ใช่นี้ อันนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้ 2 บล็อกละกันเนาะ แล้วก็ส่วนข้างบนนี้ อ่ะ เอาขึ้นมา อันนี้ทุบ
อันนี้ปิดเลยนะคะ เราจะให้น้ำเอาไว้เหลือข้างบนเอาไว้ทางขึ้นนะขึ้นแล้วลง อันนี้ก็ปิดไปเลย ปิดไปเลย อันนี้นะคะจะเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นน้ำแบบมินินะคะแบบอันเล็กๆเลยค่ะอันเล็กๆไปเลยนะ อันนี้ไม่ทุบก็ได้นะไม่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  แล้วตรงส่วนข้างล่างไปเลยสีแดงมันอะไร นี่มันเรือหรือว่าเรือดำน้ำ อันนี้ข้างล่างปิดนี้ ไม่ใช่เรือดำน้ำละไม่ไหวเรือดำน้ำเลยโอเคแต่ว่าถ้าความสวยงามก็เราสร้างให้มันแบบสวยที่สุดเลย ข้างในต้องเปลี่ยนแหละ ข้างในจะเป็นอย่างนี้ครับโอ้โหเปลี่ยนแบบรวดเร็วบอกแล้วคลิปนี้เราจะสอนแบบว่าไม่ได้เตรียมพร้อมมันสอนแบบเหมือนรีบอะก็คือเวลาที่มันมาทุกวันทุกวัน เราจะเพิ่มส่วนบนหลังคาหน่อยไม่ต้องเรียบมาก เอาตรงนี้ ปิดอันนี้ไปเลยอ่ะปิดนี้ไปเลยก็ได้ปิดไปเลยแล้วข้างบนนะคะก็เอาไว้ทางเข้าเนาะ ทางเข้าประมาณนี้มันไม่ต้องเล็กไม่ต้องใหญ่เอาข้างหลังก็ได้อันนี้ ก็เป็นอย่างนี้ปิดเลยมาเป็นอย่างนี้ละข้างใน นี่มันน้ำใช่ไหม ถ้าเราคิดว่าไม้ไม่สวยนะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะแต่ว่าเวลาเข้าเราต้องใช้แบบที่กดอยู่ดีเพราะไม่งั้นเราก็จะเข้าไม่ได้นั่นแหละเหตุผลที่เราจะเข้าไม่ได้นะคะ ปิดตรงนี้เลยจบเราปิดดู ไม่เข้าได้เข้าไม่ได้ก็ตายนี่นะคะ โอเคเราก็ทำเป็นรูๆนะคะเพื่อไว้ดูข้างนอกว่าเอ๊ะข้างนอกมีอะไรบ้างนะ ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ทั้งสองข้างเลยโอเคนะ ปิดตรงนี้
ก็จะเป็นอย่างนี้เรือดำน้ำของข้าน้อย แบบเราจะเพิ่มแบบนูนๆให้เหมือนเรือก็ได้ น่าจะไม่เหมือนแหละ โอเค ข้างบน อันนี้กดปุ๊บเข้าไป เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ฝนตก ปรับก่อน ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะ เราทำทางขึ้นก่อน เอาตรงไปใช้บันไดละกัน บันไดนะครับผม เอาไปขึ้นไปไต่นะครับผม ขึ้นไปเลย อ้าวลืมมาขึ้น <laughs> ก็ไม่ได้ อ้าวตายดิ ตายโหงเลย ตายโหงเลย เออ ตายโหงเลย ตายโหงเลย เข้าไม่ได้ ตายอย่างเดียวอะ อ๋อรู้ละ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้มัน แต่จะตายไป เราเพื่อสร้างเพื่อความสนุกนะคะทุกคน ไม่ได้สร้างแบบเอามาใช้จริงๆ ทิ้งไว้ก่อน ใช้นี้ก็ได้ อย่างนี้ก็โอเค อ่ะ มาใช้ไว้ นิ้วพัด โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้เลย แล้วก็ต้องให้คนข้างนอกเขาปิดให้นะคะ ปิดเองมันไม่ได้ นี่ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จบ ถ้ามันแบบว่าเกะกะทิ้งไปเลย ทุบไปเลย ข้างบนก็ต้องปิดด้วย เอ๊ะ มันเหมือนดำน้ำไหมน่ะ <laughs> ดูเหมือนไหมนะ เอ๊ะ ร้องง่ายดี ข้างบนก็ทุบนะคะ เพราะว่าเราจะได้ใส่พื้นที่ โอ้ โอ้ ท้องฟ้า โอ้ ฉันคิดผิดเอง ปิดไป
ต่อไปใช้ของของเครื่องเรือ ไปดูส่วนข้างนอกกันก่อนนะคะเหมือนเรือน้ำเนี่ย เหมือนไหมเนี่ยนี่เหมือนแล้วเนี่ย ต่อไปเรือน้ำก็ต้องมีนี่เฮ้ยเรือน้ำมีหลายแบบนะทุกคนเราต้องใช้ที่ปั่นใช่ที่ปั่นข้างหลังแบบปุ๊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 บ เราใช้เป็นส่วนของอะไรดีนะ ทุกคนคิดว่าแบบพี่นี่พี่สร้างไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมใช่ค่ะทุกคนเราสร้างเพื่อความสนุกเราสร้างสรรค์อะไรก่อนเลย มันจะเหมาะไหมนะเหมาะไหมเนี่ย ไม่เหมาะก็ตุยอย่างนั้นอะ ออกมาไม่ได้ เอ้ยลืม เอามาไม่ได้เหรอเอา โอเคยิ่งยากกว่าเดิมอีก สร้างสรรค์ของฉันมันหายไปไหนหมด นี่เหมือนที่ปั่น เอ๊ะ เรือดำน้ำมินิแบบว่าเล็กๆมากๆเลยอะปิดก่อน ข้างบนก็จะเห็นข้างล่างนะคะ เฮ้ยเกลียดเกลียดจังเลยไม่ควรจะเกลียดคนที่สนุกเข้าไว้โอเคต่อไปก็ทำส่วนของแก๊สนะคะเอาว่าเราต้องหายใจ ต้องมาข้างนอกแล้วข้างใน ข้างใน เออต้องใช้อันนี้อันไหนนี่หาไม่เจอเลย ก็ได้
โอเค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  เหมือนรถเลยอ่ะทุกคน ไม่ควรไม่ควร ไม่ควรนะคะ ต่อไปเราลงไปข้างล่างเลย ปั๊บปั๊บ เราทำส่วนที่นั่งขับ เราต้องใช้คนขับ ไม่มีคนขับก็ไปไม่ได้ ต้องใช้อันนี้ ไม่ใช่ มา ไอ้นี่มันได้ เก้าอี้มันต้องไฮเทคอ่ะ มันเริ่มคนขับเนี่ย ก็อันนี้ก็จะได้ ได้มั้ย ใช้คนขับ2คนก็ได้ เพราะว่าจะได้ไม่ลำบากเนาะ ต่อไปที่ส่วนที่จับขับแล้วกัน อ่ะ ปั๊บ อ่ะ เอ้ย ไม่ต้องเหมือนกัน ไม่สวย เครื่องมันต้องใช้อย่างนี้ มันหาย อ๋อนี่ อันนี้ด้วย อันนี้ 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 อ่ะ โอเค แล้วก็ใช้เครื่องขับหรือเครื่องพูดนะคะ เอาไว้สื่อสารกับคนภายนอก นี่อันนี้ไม่ได้ อ่ะ อันนี้ได้ อยู่ในยามฉุกเฉินมากๆ โอเค ฝนตกอีกแล้วทุกคน อ้าย ปึ๊บ มา แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย เออ เนาะ งง งงอยู่ คนนึงขับ คนนึงไอ้นี่เหรอ อันนี้ก็ได้ ก็โอเค แบบเป็นขับปิ้นไปเลย หรือคนคิดว่า เออ แบบเอาคนขับอะ อ๋อ ลืมก๊อปปี้อีก อ่ะ ก๊อปปี้ ก๊อปปี้หาย หรือว่าจะเอามันขับคนเดียวก็ได้นะคะ เพราะมันก็ดูดีเนาะ โอเค ออกไม่ได้อีก โอเค จะเป็นนี้ คนขับสองคน อันนี้ เอ้ย เฮ้ย คนขับหนึ่งคน พูดผิด <laughs> คนขับหนึ่งคนนะคะ ปึ๊บ อ่ะ วาง วาง โอเค ถ้าไม่สวยก็ไม่ต้องใส่ เพราะเราคิดว่ามันต้องจำเป็นอยู่แล้ว ต่อไปนะคะ เอาไว้เก็บใส่ของภาระแบบว่าสัมภาระเอาไปด้วยนะคะ เราต้องใช้ออกซิเจนด้วย ออกซิเจน แต่ออกซิเจนก็ต้องใช้อันนี้เหมือนดี <laughs> แล้วก็คลังเก็บของนะคะ รูปภาพอะ ไปดูความทรงจำ เจกันไม่น่าจะต้องใช้ อันนี้เอาไว้แบบ ฉันต้องใช้ออกซิเจนต้องใช้อันนี้ อันนี้ใช้ด้วย แล้วก็อันนี้เนาะ อันนี้ก็โอเค ให้อันนี้ดีกว่า อ่ะ อันนี้คือออกซิเจน เอ้ย เหมือนแล้วเนี่ย เออ เหมือนแล้ว เออ เราจะเป็นอย่างนี้แล้วกัน น่าคิดอะไรได้เนี่ย <laughs> ว้า สมองน้อยนิด ห้องเก็บของ เก็บของข้างบนก็ได้นะ มันได้หมดเลย ถ้าแบบว่าเราต้องใช้อย่างนั้นไว้บนนั้นก็ได้ ถ้าสวยงามก็ต้องใช้อันนี้ เอ้ย ลืม โอเค อ่ะ นี่ ไว้ข้างบนนี้เลยก็ได้ แบบฉันรีบขับรถ เอ้ย ขับรถ <laughs> ขับเรือนะคะ สัมภาระข้างๆ ดีสุดแล้ว ไว้มายาวๆน่ะ ต่อไปส่วนตรงนี้ก็ทำอะไรก็ได้ข้างๆ เอาเป็นส่วนที่นอนก็ได้ เราต้องใช้ที่นอนมานอนพักผ่อน เตียงหาไม่เจออีก อันนี้ ใช้เตียงสีขาว โอเคสุด อ่ะ วาง เฮ้ย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ติดอะไรครับผมเนี่ย โอเค ได้เตียง ได้ที่พัก ได้เรือ เสร็จแล้ว เดี๋ยวทำส่วนไฟก่อน ทิ้งให้หมดเลยที่เหลือ ไฟ มันได้ไหมเนี่ย <coughs> ก็ให้เหมือนที่สุดก็ต้องทำเท่าที่เราที่ทำได้นะ เอาที่ทำได้ที่สุดในโลก โอเค อันนี้มาใช้ ถ้าไม่เหมือนก็ นั่นนะนะ เอาที่ทำได้แล้วทุกคน เราก็จะท้อเหมือนกันว่าอะไรมันสวยแบบเนี้ย มันจะต้อง มาทำไหนเดี๋ยว ในนี้ เอ้ย ไม่ใช้คมเลยว่ะ เอาไหน ขึ้นไปเลย เสร็จแล้วส่วนข้างใน ปิดไป ข้างนอกก็ให้มันเหมือนนิดนึงก็ดูความมุ้งมิ้งน่ารักไปก่อน เจ๊จิ นี่กระจกไว้ไม่ได้เลย มุ้งมิ้งเกินไป แล้วก็มันไม่เหมือนเรือดำน้ำเลยอ่ะ ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ ไม่เหมือนเลย เรือดำน้ำแบบว่ามินิ เราคิดว่ามันขาดอะไรไป แล้วมันคิดว่ามันขาดสีสันไป สีสัน เอาสีสันมา ไม่ใช่สีนี้ สีแดงสด นี่ เติมแบบขาดสีสันไปเยอะ ไม่ไหวอะ <laughs> ยิ่งแย่กว่าเดิมวะเนี่ย มาปิดปิดปิด งอ <laughs> เออสวยละ เพื่อให้คิดว่ามันเหมือนที่สุดในโลกว่า เป็นปาฏิหาริย์ละมันได้แค่นี้ ไป ฉันทำในคราวนี้ เอ้ยเดี๋ยว ครับกระจกมานี่ เอาข้างๆด้วยดีกว่าสวย ง่ะ เฮ้ย ดีปะเนี่ย โอเคปะเนี่ย แสงมันน้อยไปนะ หรือไม่ต้องเพิ่มดี โอเคเรือดำน้ำเรือดำน้ำนิรภัยนะคะ ที่ไม่สามารถขับได้แล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทำไว้ให้ดูเท่านั้น มองดูเธออย่างเดียว <laughs> ฉันทำได้แค่มอง เอาไว้ทางขึ้นนะคะทุกคน ปุ๊บขึ้นไปเลย เปิดเข้าไป แล้วก็เข้าไป <laughs> เราเจออะไรไม่รู้เต็มหมดเลย แล้วก็จะนั่งไปเลย แต่ตอนนี้เรานั่งไม่ได้ เราไม่มีมันอันนั้นนะคะ นั่นแหละนะ แล้วก็มอง อ้อ เออ เนาะ ข้างบนก็เดียวเดี๋ยวอะ ฉันจะพังหมดแล้ว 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 ไม่นะ ขาดใจอ่ะ <laughs> มันขาดใจอ่ะทุกคน แก้ได้ว่าเขาแก้ อันนี้จริงๆไม่ต้องจำเป็นก็ได้นะ แปลกๆอ่ะ <laughs> สวยแล้วแหละทุกคน เรามาได้เท่านี้จริงๆ เราก็ต่อเติมที่เราเท่าที่ทำได้เท่านั้นนะ เราเอาเท่าที่ทำได้ วันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องใหญ่เลย ใช่ เหมือนแบบว่าเป็นฉลามนิดนึง เอานี้มัน เราต้องการให้ข้างหลังมันนูนๆออกมาหน่อย โอ้ เหมือนเลยทุกคน <laughs> มันต้องได้แล้วแหละ เรือดำน้ำ เรือดำน้ำที่ฉันคิดเองแล้วมันไม่เป็นการสอนเลย ให้มันก็ ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มไม่เพิ่มไม่สวยไม่สวยไม่สวย ให้แล้วมันขาดใจ เรือดำน้ำแบบมินินะคะ อยู่ได้ว่ายน้ำไม่ได้ <laughs> ทำได้แค่ตั้งโชว์ ท้อแท้ ท้อแท้ เราจะเติมอะไรดีอะ เติมให้มันเล็กกว่าเดิม อันนี้ค่ะ เราก็ยังอยากจะเติมนะทุกคน เพราะเรามันขาดใหญ่มากๆเลย โอเค เรือดำน้ำอันนี้ดีกว่า น่ารักแหละ เอามา เอามา ถ้าจะเอา ฉันจะเอาแบบนี้ ถ้ามันสวยฉันก็จะเอา เหมือนเครื่องบินเลย เลยทุกคนมันดูเหมือนเครื่องบินเลยอะ เหมือนเครื่องบินเกินไป <laughs> ร้องไห้แป๊บ เรือดำน้ำนะคะ เป็นอย่างนี้ <laughs> งดงาม <laughs> เท่าที่ทำได้ โอเค เท่าที่ทำได้นะคะทุกคน เราก็สร้างมาได้เพียงเท่านี้ <sighs> เราจะเรียกชื่อนี้ว่าเรือดำน้ำนิรภัยแบบนิมิตนะคะ <laughs> เขาไม่ได้ว่าสอนแล้ว เราเรียกว่าทดลองสร้างแล้วล่ะ เนี่ยแหละค่ะ ทดลองสร้างเรือดำน้ำแบบมินิ จิ๋วๆนะคะ เราจะทดลองกัน ทางนี้นะคะทุกคน คือทางขึ้น ปั๊บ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  ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปข้างใน เปิดปิดได้ด้วยนะ แล้วฝนตกพอดีนะ นี่ก็จะเห็นข้างนอกก็แบบมืดเต๋ออย่างนี้เลย แล้วก็ขับเรือ ปึ้น ปึ้น ปึ้นไปเลย โอเค โอเคนะคะทุกคน เอาไว้เก็บของ อันนี้แก๊ส เอาไว้แบบระบบหายใจออกซิเจนนะคะ แล้วข้างหลังก็แบบ บึ้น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 ขับไปแบบมีฟองออกมา มันเคลื่อนขยายได้ เคลื่อนย้าย เอ้ย เคลื่อนที่ได้นะคะทุกคน โอเค แล้วน้ำของเราก็จะกลายเป็น นิมิฉลามหรือเปล่า ไม่เหมือนเลย มันก็ดูเหมือนอีกแบบนึง มันช่างสวยจริงๆเลยฝีมือเรา เอาละค่ะทุกคนทีนี้เราก็ได้สร้างเรือดำน้ำแบบนิรภัยเรียบร้อยกันแล้วนะคะ แบบนิมิอันเล็กๆไปเลย <laughs> สร้างใหญ่แล้วจะเหนื่อยมากๆ เหนื่อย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  ก็มันจะประมาณนี้เลย เห็นไหม เดินรอบตรงนี้ใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ เรือดำน้ำแบบเล็กมินิ ขยับไม่ได้ ทำได้แค่ตั้งโชว์นะคะ นี่ค่ะ สร้างแบบว่าเราไม่ได้เขาเรียกว่าสอนเขาเรียกว่าลองสร้างนะคะทุกคน ก็ขอบคุณที่ มีคน คิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาให้นะคะ <laughs> ก็มันก็ดีแบบ มันก็หายอีกแบบ ตอนแรกคิดว่าแบบจะสร้างเรือดำน้ำแบบว่า เอ้ย แบบนั้นแบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ ขอบคุณคำสำหรับคาสึโอะนะคะ อ่านยังไงนะชื่ออ่านไม่ออกคาสึโอะอะไรสักอย่างนะคะ ขอบคุณน้องที่มาสร้างคอนเทนต์ให้เราแล้วได้ลองสร้างนะคะทุกคน น้องเขาบอกให้เราสอนแต่เราไม่สอนนะคะ อันนี้เราลองสร้างเล่นๆลองสร้างที่แบบว่า มันไม่ได้คิดอะไรเลย นี่เห็นไหมเห็นข้างใน ว้าวช่างสวยเหลือเกินนะ <laughs> ก็นะคะ ไว้เจอคลิปหน้า คลิปต่อไปอาจจะเป็น ถ้าทุกคนคิดว่าตอนแรกอะคิดจะทำคลิปไอ้นี่ เราจะสร้างบ้านของเราเอง แล้วก็เราจะมารีวิวบ้านเราแบบ เอ้ย อยากดูข้างในบ้านเราไหมในไหมคะว่าเราสร้างในแบบชีวิตจริงกับใน minecraft แบบมันจะเหมือนกันไหมอย่างนี้ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้สร้างอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรบอกกันได้เลยนะคะทุกคน แต่คลิปต่อไปเราอาจจะให้เป็นการเดินรีวิวบ้านเราละกันเนาะ ไว้ชมคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ เอาไว้เจอคลิปหน้ากดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยกดไลค์ด้วยนะจ๊ะผม เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย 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 โดยที่ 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 บ๊ายบายค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะทุกคน วันนี้จะมาสร้างเรือดำน้ำนิรภัยนะคะ <laughs> แบบเวลาพูดว่าเรือดำน้ำทุกทีทีไรแบบมันขำอะ มัน <laughs> นั่นแหละนะ แต่ว่า <laughs>